ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอิสฮาก เฮอร์โซกในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลคนใหม่ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่าพณท่านนายอิสฮาก เฮอร์โซกประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลนครเยรูซาเล็ม ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิสราเอลมีความร่มเย็นเป็นสุขและความรุ่งเรืองไพบูลย์สืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างประเทศไทยและรัฐอิสราเอลบนพื้นฐานแห่งความปรารถนาดีและความเข้าใจอันดีต่อกันจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศให้กระชับแน่นแฟ้นและเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดสุรินทร์
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมส่งติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพีรยานุเคราะห์สองตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โรงเรียนแห่งนี้สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชาย พื้นรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดสอนระดับก่อนประถมถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ครูตชด แปด นาย และบุคลากรทางการศึกษา สอง คน ได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนักส่วนสูงและพัฒนาการสมวัย ปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ศึกษาในระดับมัธยมศึกษา วิทยาลัย และมหาวิทยาลัย สิบ คน มีนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว สิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้กลับมาเป็นครูตชดประจำโรงเรียน มีชมรมศิษย์เก่าช่วยเหลือนักเรียนรุ่นน้อง มอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดี ศิษย์เก่าหนึ่งคนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิ กิจกรรมห้องพยาบาล การประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน การแปรรูปอาหาร เชือกฟางมัดก้อน ผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก และผ้าไหม จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในชุมชน ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้แก่ ประมง ปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์ โรงเรียนได้ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน เช่น ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว อบรมผู้ปกครอง ให้บันทึกบัญชีในครัวเรือน เยี่ยมบ้านนักเรียน และให้ความรู้เรื่องการดูแลตัวเอง และป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมฝึกอาชีพการซ่อมจักรยาน ห้องสมุด และห้องเรียนอัจฉริยะด้านภาษาไทย ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ กิ่งกาชาดอำเภอปราสาท และจิตอาสา กิ่งกาชาดครูสอนภาษาไทย สนับสนุนสื่อการเรียนการสอน และพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย ช่วยแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเรื่องการสอนวิชาสหกรณ์ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้หลายด้าน
เข้าใจได้
นอกจากนี้ในช่วงนี้ที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ควรเปิดห้องสมุดให้นักเรียนและประชาชนเข้ามาอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มความรู้
งานสหกรณ์เมื่อกี้ก็พูดกับฝ่ายสหกรณ์ว่า ตั้งแต่เด็กๆก็ได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไปสหกรณ์ก็รู้สึกประทับใจว่าสหกรณ์เป็นที่ที่เราจะ ร่วมมือกันอย่างเช่นเราอาจจะไม่ใช่คนที่มั่งมีแล้วก็ ร่วมร่วมมือกัน ที่จะ ทำซื้อร่วมกันขายร่วมกันทำงานร่วมกันปรึกษาหารือกัน แล้วก็ทำแบบนักเรียนนี้ก็เป็นการฝึก คณิตศาสตร์ฟิสิกส์เลขทำ คิดเลขฝึกการเขียนหนังสือที่เราอาจบางคนอาจจะยังด้อยอยู่ก็ได้ได้เป็นกิจกรรมฝึก ปรึกษาหารือกันในการประชุมแล้วก็เขียนรายงานการประชุมเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าถ้าเราฝึกตั้งแต่ยังเด็กๆนี่ก็จะทำการได้อย่างหนังสือห้องสมุดก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะส่งเสริมและว่าโรงเรียนเวลานี้การปิดเปิดก็ หลายๆแห่งไม่ได้อยู่ในมาตรฐานเท่าไหร่มีโรคก็ปิด พอดีขึ้นก็เปิดเนี่ย ทำให้ นักการเรียนของนักเรียนก็ไม่ค่อยจะติดต่อเท่าไหร่แต่ว่าถ้า ทางโรงเรียนช่วยเหลือเช่น นักเรีย ยนหรือ ประชาชนจะมาใช้ บริการห้องสมุดเราได้แม้แต่เวลา ติดเรียนก็จะจะช่วยได้ได้มาก
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน นักเรียนที่จบชั้นป หก เข้าศึกษาต่อทุกคน มีเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ ได้รับการศึกษาในแบบที่เหมาะสม หนึ่ง คน ผลการประเมินโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาระภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ แต่สาระคณิตศาสตร์ต่ำ แก้ไขโดยประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วสอนเพิ่มในเนื้อหาที่อ่อนช่วงหลังเลิกเรียนจัดครูเข้าอบรมและศึกษาดูงานในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเพื่อนำมาปรับใช้ มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ เก้า คน ส่วนสมาชิกชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลงได้มาพัฒนาโรงเรียนเช่นปรับปรุงสนามเด็กเล่นทำรั้วสร้างโรงจอดรถเย็บแมสผ้าแจกนักเรียนและชาวบ้าน โอกาสนี้นายแพทย์เวรุวันอินทองศิษย์เก่าโรงเรียนปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาโพอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เฝ้าทูลละอองพระบาทรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นเพื่อพระราชทานต่อไป ทอดพระเนตรการสาธิตการสอนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่นำเกมส์มาใช้ก่อนเข้าสู่บทเรียนเสริมทักษะการคำนวณมีความสนุกและทัศนคติที่ดีทำให้ผลการประเมิน เอ็น ที ในปีที่ผ่านมาด้านคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ ส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องและได้ส่งเสริมความรู้ในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนแก่ชุมชนเพื่อให้รู้รายจ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นส่วนการฝึกอาชีพสอนทำที่รองแก้วจากกกพืชท้องถิ่นและซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ด้านการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสอนการแสดงปันโจมะมวดเป็นพิธีกรรมของชนเผ่าเขมรในสมัยโบราณใช้รักษาผู้ป่วยหรือสะเดาะเคราะห์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคลส่วนผลผลิตโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันพืชผักและผลไม้ไม่เพียงพอแก้ไขด้วยการปลูกถั่วมะแฮะและปลูกถั่วขอเพิ่มปลูกผักตามฤดูกาลในกระถางยางรถยนต์ปลูกมะละกอและกล้วยเพิ่มนักเรียนได้เรียนรู้เกษตรผสมผสานฝึกปฏิบัติจริงด้านปศุสัตว์เลี้ยงไก่ไข่แบบกรงตับเลี้ยงไก่พันเนื้อไก่พื้นเมืองเลี้ยงสุกรและปลาดุกในบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกและเลี้ยงกบนำไปต่อยอดได้ นอกจากนี้จะพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตรแก่ชุมชน มีฐานเกษตร ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานปศุสัตว์ และฐานประมง โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลการดำเนินงานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้าร่วมโครงการ หก ชุมชน หก อำเภอ เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ พึ่งพาตนเองได้ โดยมีทุนพระราชทานเริ่มแรก สองหมื่น บาท เป็นทุนหมุนเวียนอาทิ ตำบลบ้านทับไทย อำเภอปราสาท มีจุดเด่นเรื่องข้าวอินทรีย์ สามารถต่อยอดนำผลผลิตเข้าสู่สหกรณ์และผ่านมาตรฐาน ส่งออกไปยังอเมริกาและยุโรป สร้างรายได้ให้กับชุมชน จนกลายเป็นชุมชนเข้มแข็ง และเป็นตัวอย่างให้แก่ชุมชนอื่นๆ พร้อมทั้งส่งเสริมเป็นศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงและสร้างเครือข่ายต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเรื่องสุขภาพอนามัยในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอให้เพิ่มความระมัดระวังและรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ
เรื่องของสุขภาพอนามัยซึ่งตอนนี้จะต้องเน้นเป็นพิเศษทั้งด้าน อนามัย ส่วนบุคคล สุขาภิบาลของสถานที่โรงเรียนบ้านเรือน แล้วก็ คือ ไม่ให้ ให้สะอาดแล้วก็ โรคที่ นำโดยแมลงเช่นไข้เลือดออกหรือว่าโรคอย่างตอนนี้ไม่มีมาลาเรียมีไข้เลือดออกก็ต้อง ระวัง แล้วก็ อย่างตอนนี้มีโรค โควิดที่อาจจะเผยแพร่และติดกันง่ายก็ ต้องระวังในเรื่อง การ สวมหน้ากากการ รักษาระยะ ในในการโดยเฉพาะยิ่งเวลากินข้าวหรือว่า ความรักษาความสะอาดต่างๆก็หวังว่าถ้าถ้า ถ้าทำได้ ก็ จะทำให้ สุขภาพอนามัยดีแล้วก็ ไม่ ไม่เป็น โรคภัยไข้เจ็บ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์เรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคจีเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์เรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคจีเนซิสในหัวข้อระยะต่างๆของการเกิดมะเร็งและกลไกที่เกี่ยวข้องพระราชทานแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์พยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่สี่และปีที่ห้าประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งที่สอง ในครั้งแรกทรงบรรยายถึงภาพรวมของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาการเจริญของเซลล์มะเร็ง วันนี้ทรงบรรยายเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดมะเร็ง ซึ่งประกอบด้วยหลายขั้นตอนได้แก่ขั้นเริ่มต้นหรือ initiation ขั้นก่อตัวหรือ promotion และขั้นกระจายตัวหรือ progression ซึ่งต่างมีความซับซ้อนในตัวเองทั้งสิ้น
วันนี้จะเป็นตอนที่สองของหลักสูตร Carcinogenesis ชื่อ Multi-Stages Carcinogenesis Mechanisms Incidence ของโรคมะเร็งหลายชนิด มีการเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน แต่ในบางชนิดก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรือลดลง สาเหตุหนึ่งของการที่มีโรคเพิ่มขึ้น คือการที่คนเรามีอายุขัยหรือ lifespan ยืนยาวขึ้น อันเป็นผลมาจากการสาธารณสุขที่ดีขึ้น แต่การเกิดโรคมะเร็งบางชนิด น่าจะเกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมและไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป เชื่อกันว่าการเกิดมะเร็งส่วนใหญ่มีสาเหตุจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม เช่น สารเคมีหลากหลายชนิดที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ได้ Activate Oncogene ซึ่งมี
เกิดมะเร็งจากสารเคมี ซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ แต่เชื่อว่าสามารถแยกออกเป็นสองรูปแบบคือกลไกที่มีการทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรงทำให้เกิดการกลายพันธุ์และภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งถือว่าเป็นขั้นเริ่มต้นของกระบวนการเกิดมะเร็ง แต่ร่างกายของคนปกติสามารถซ่อมแซม ดี เอ็น เอ หรือยีนด้วยเอนไซม์ก่อนที่เซลล์จะมีการแบ่งตัว จึงจะรักษาสภาพเดิมได้ซึ่งความผิดปกติของโครงสร้างใน ดี เอ็น เอ นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กระบวนการควบคุมการแบ่งตัวและการทำงานของเซลล์ผิดไป โดยทรงยกตัวอย่างกระบวนการที่เกิดขึ้นจากสารก่อมะเร็งที่ทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงชนิดต่างๆ ได้แก่สารอัลฟาท็อกซิน เป็นสารพิษจากเชื้อราพบได้ในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ สารไนโตรซามีนพบในอาหารเช่นปลาร้ากะปิรูปแบบที่สองเป็นนกลไกที่ไม่ได้มีการทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Epigenetic Mechanism ซึ่งกลไกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงออกของยีนส์ซึ่งนำไปสู่การเกิดมะเร็ง โดยทรงยกตัวอย่างสารก่อมะเร็งในกลุ่มนี้อย่างละเอียด ซึ่งพบว่าแม้แต่การขาดสารอาหารที่สำคัญเช่นโคลีนและเมไทโอนีนก็จะทำให้เกิดมะเร็งของตับได้ สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารพระราชทานช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่มอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ สิบสาม นับตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีนายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมมอบอาหารพระราชทานให้แก่ผู้แทนจากอำเภอคลองหลวง อำเภอธัญบุรี อำเภอลำลูกกา อำเภอเมืองปทุมธานี อำเภอสามโคก อำเภอลาดหลุมแก้ว และอำเภอหนองเสือ รวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชุด พร้อมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยยากไร้ในพื้นที่ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง มอบอาหารพระราชทานน้ำดื่ม และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทาน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาท ในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ ส่วนที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มีบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ รวมถึงจิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาผลัดเปลี่ยนการประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ ณ ครัวร้านปรุงสารพัดและโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา นำส่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้นำไปมอบที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์สองร้อยกล่องและศูนย์แลกรับส่งต่ออาคารกีฬานิมิบุตรสองร้อยกล่องพร้อมทั้งมอบแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยและยาดมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจะตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยตั้งโรงครัวพระราชทานณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พื้นที่จังหวัดยะลา ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายส่งมอบอาหารปรุงสุกให้แก่ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอยะหาอำเภอกาบังอำเภอบันนังสตาและอำเภอเบตง ตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาได้มอบอาหารช่วยเหลือประชาชนชาวจังหวัดยะลากว่า หนึ่งแสน กล่อง วัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารได้รับซื้อมาจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยะลาทั้งผักสดเนื้อไก่และไข่ไก่เป็นเกษตรกรอีกทางหนึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่